หนึ่งสองสามนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะ ชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ ข้าพเจ้า ช่องแอนแฟมิลี่นะคะก็เป็น ตัวแทนเป็นสะพานบุญนะคะ ให้กับ งานที่หนึ่งก็คืองานพี่หมวยรัสก้านะคะ ขอพรองค์ปู่ ในเรื่องสุขภาพ ขอให้แข็งแรงนะมีนางรำนะคะเก้านางรำมีผลไม้ นะก็ขอให้พี่หมวยรัสก้านะคะ และรวมทั้งครอบครัวที่อยู่เมืองไทยด้วย ขอให้ ครอบครัวของพี่หมวยรัสก้ามีแต่สุขภาพที่ดีนะคะแข็งแรงตลอดปีตลอดไป งานที่สองก็จะเป็นงานรำของพี่นวลศรีอุปมานะคะ ซึ่งเรื่องวันคล้ายวันเกิดวันนี้ นะคะ ก็ขอองค์ปู่ปกปักคุ้มครอง ขอให้พี่นางนวลศรีอุปมาพร้อมครอบครัวมีความสุขมากๆ มีความเจริญสุขภาพและร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ ก็มีนางรำนะคะ วันนี้ พอพี่นวลศรีก็ เกิดวันอังคารนะก็ชอบสีชมพูนะ ก็ขอองค์ปู่ขอพรให้ครอบครัวพี่นวลศรีอุปมานะ มีแต่ความสุขความเจริญ ตลอดปีตลอดไปด้วยเถิด
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเม ตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ทวยเทพเทวา ให้มาบันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ยั่ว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 ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหูสมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ ยั่วยั่วยั่ว ยั่วยั่วยั่ว ยั่ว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  กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย ยั่วยั่วยั่ว ยั่วยั่วยั่ว ยั่ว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  เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลอง แต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้คุณนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ยั่วยั่วยั่ว ยั่วยั่วยั่ว ยั่ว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  ท่านเอ๋ยอที่ลำ ละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขเนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นเข่ง รวยศีลรวยธรรมนำเด้อ รวยศีลรวยธรรมนำเด้อ นำเด้อละนำเด้อนำเด้อ ยั่ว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 สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชู ให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยนอ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณ องค์ปู่ปาริจิตทาน ขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำ แต่งใบสีขึ้นตั้ง มาโพโพ องดอกคำกันทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบนสูงทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนั้นให้สมปอง อย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระโคดมเจ้า จอมเงา พุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตา เทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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 ละเพราะว่าทอนั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดงจำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยนอใจเพราะเขาแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพักพระบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองฉิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญผู้ปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดพอนานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมาย23เวลาบอกเกิน6 ทุ่มเช้าเมืองหุ่มตุ้มกันน้องพี่18มีย่อนี่65นั้นพ่อโส โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดงขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอใจฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามสามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ่องเอาไว้ลูกหลานของปู่ ฟังมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอน ทุกข์ยากฮ้อนลำบากปานใดให้มีศีลในใจชุ่มเย็นเลื่องเลื่อย เอาอาเอ้ยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั้นนอบ่ทิ้งแพ้ผี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดนนอสุดท้ายเออ
แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขอบคุณก่อน ขอบคุณก่อน ขอบคุณก่อน
จบจากภาคที่หนึ่ง
เกือบบ่ทันเหรอ
เอามาลงมา
หนึ่ง สอง สาม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่หมวยอลาสก้านะคะ ขอพี่หมวยอลาสก้าสุขภาพร่างกายแข็งแรง พวกเรานางรำทั้งเก้าท่านนะคะ ก็ขอให้พี่หมวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ตลอดปีตลอดไปค่ะ
รวย รวย รวย
ค่ะ